กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมณัฐวิกเกอร์ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ice Scream 6 6 6 6หมดแล้ว 6หมดแล้วไปเอาไม้ถูพื้นในห้องครัวมาให้หน่อยสิครับ ก็ไม่ต้องกินครับ ไม่ต้องแดกมาดูกันครับทุกคน ก็เกม Ice Scream 6 ตอนนี้นะครับ เปิดให้ลงทะเบียนได้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูกันที่ห้องห้องหนึ่ง เหมือนจะเป็นคลังสินค้าไอศครีม มีไอศครีมรสสตรอเบอรี่นะครับ ซึ่งทำจากพืช แล้วก็ไอศครีมสีเขียวนะครับ ซึ่งทำจาก อะไรเดี๋ยวไม่รู้ ก็มีไอศครีมเต็มเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นกล่องไอศครีม เป็นเหมือนกล่อง Tupperware ครับ ก็มีพัดลมระบายอากาศ รวมไปถึงตู้เก็บข้าวเก็บของเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็ตรงนี้เป็นกล่องวาล์วปิดน้ำเนี่ย ก็มีตู้เย็นนะครับ เอาตู้เย็นแค่ตู้เดียว แต่ทำไอติมเป็นโรงงานเลยนะครับ นี่ก็คือตู้ที่เขาเอาเราจับแช่นะครับ ตรงนี้มีคำว่าอันตราย โคโกอ่ะโกโกอะไรไม่รู้มองไม่เห็นโกอาเรีย อาเรียทองคำอันตราย อาเรียอลัมค่านี่คือไอศครีมอลัมค่า ห้องนี้นะครับเหมือนจะเป็นแบบพวกตู้เก็บข้าวเก็บของ นี่เหมือนเป็นท่อหม้อต้มอ่ะเหมือนเป็นหม้อต้มแล้วตรงนี้เป็นที่ตักไหมที่ตักไอตักอาหารนะตักไอศครีมน่าจะเป็นหม้อต้ม แล้วก็เป็นกระชอนนะครับ ทำไมเป็นช่างโหดร้ายขนาดนี้ก็สำหรับตัวเกม Ice Scream 6 ในภาคนี้นะครับ สามารถไปลงทะเบียนได้นะครับ ซึ่งผมก็ลงทะเบียนรอไว้ละ มาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ในบทที่แล้วนะครับ เจรวมมือกับไม้นะครับ เพื่อ ช่วยกันออกไปที่ห้องเครื่องและไปพบกันที่ห้องควบคุมครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังมีเพื่อนอีก2คนนะครับ คือไอ้ผู้หญิงกับชาลีอ้วนนะครับพี่น้องกัน และดูเหมือนว่าพวกเขาจะเจอคนต่อไปแล้ว แต่คราวนี้นะครับ อยู่ในห้องครัวของโรงงาน ในภาคใหม่นี้นะครับ คุณจะได้เล่นเป็นอีกคนหนึ่งของเพื่อนเจเนี่ยของเพื่อนเจเนี่ยที่หลงทางอยู่ในโรงงานครับ และด้วยความช่วยเหลือของเจจะต้องเผชิญกับอันตรายทั้งหมดที่เขารออยู่ในโรงงานนี้ โรงงานนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอก เปลี่ยนผู้เล่นและกลับไปเป็นเจได้ทุกเมื่อครับเมื่อคุณต้องการสำรวจส่วนใหม่ๆของโรงงานในบทนี้ พบกับ super robot ตัวใหม่ที่ดูแลในห้องครัวครับ และสวมบทบาทเป็นมินิลอส หลายๆตัวในไอศครีมนี้เพื่อพาเพื่อนๆกลับมารวมกันอีกครั้งครับ ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วคุณจะได้รับรหัสลับที่จะ ใช้ภาษาซะ ก็คือลงทะเบียนไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวพอตัวเกมปล่อยออกมานะครับ มันจะติดตั้งให้ทันทีครับ ไอศครีม 6 เพื่อนของเจ เราจะช่วยใครได้บ้างนะหรอภาคนี้ก็ต้องไปติดตามชมกันครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ใครชอบกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ก็จะเป็นกำลังใจให้กับช่องผมนะครับ ส่วน c a p e r i a n Horror Game ก็จะมีข่าวอัปเดตออกมาเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับ ใคร อยากจะดูเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับช่องผมก็ได้นะครับ สามารถสแกน QR code ท้ายคลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมณัฐวิกเกอร์ลาไปก่อนครับ See you again เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย